สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Memory Class ช่องที่จะพาคุณย้อนวันวานไปกับเรื่องราวความทรงจำที่ทั้งขำ ทั้งซึ้ง และมีข้อคิดดีๆ ซ่อนอยู่ วันนี้ผมจะพาไปเปิดกล่องความทรงจำใบเก่า ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ คราบน้ำตา และความฝันในวัยเด็ก ในยุค เก้าสิบ ยุคที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ตให้กดไถทั้งวัน แต่เรามีลูกแก้ว ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ลูกแก้ว เม็ดกลมๆใสๆที่เป็นมากกว่าของเล่น มันคือโลกทั้งใบของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง มันคือสัญลักษณ์ของการแข่งขัน มิตรภาพ และบทเรียนสำคัญในชีวิต ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า บางครั้ง การยอมรับความจริงก็คือการเติบโต เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียนบ้านนอกแห่งหนึ่ง โรงเรียนที่เต็มไปด้วยความทรงจำและแสงแดดยามบ่ายที่สาดส่องลงมาบนสนามดินแดง เรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อต่อง ต่องเป็นเด็กที่คลั่งไคล้การเล่นลูกแก้วเป็นชีวิตจิตใจ ชีวิตของเขาหมุนวนอยู่กับการเล็งลูกแก้ว การได้ยินเสียงลูกแก้วกระทบกัน และการคว้าชัยชนะ เสียงหัวเราะที่ดังก้องในสนามแข่งขันที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเหงื่อ คือโลกที่ต่องคุ้นเคย ในทุกๆพักกลางวัน เสียงระฆังเลิกเรียนยังไม่ทันจะหยุดก้อง ต่องกับเพื่อนซี เปียก และจิ๋วก็รีบวิ่งแจ้นไปจับจองพื้นที่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ สนามประลองลูกแก้วประจำโรงเรียนของเรา ต่องมีชื่อเสียงเรื่องการยิงลูกแก้วที่แม่นราวกับจับวาง ลูกแก้วของเขาเป็นที่เลื่องลือ ไม่มีใครกล้ามาท้าทายง่ายๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงใสๆแต่แฝงไปด้วยความท้าทายก็ดังขึ้น นี่ ไอ้ตอง กล้ามาดวลกับฉันไหม ทุกสายตาหันไปมองที่มาของเสียง เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ผมเปียสองข้าง หน้าตาจิ้มลิ้ม ชื่อว่าแก้วตา แก้วตาเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ เธอมีตลับลูกแก้วใบเล็กๆ ที่ห้อยติดตัวตลอดเวลา ทุกคนในวงหันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนกล้ามาท้าดวลลูกแก้วกับต่องมาก่อน ต่องเงยหน้าขึ้นมามองแก้วตา ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและคนไม่เข้าใจ เธอจะเล่นจริงหรอแก้วตา นี่ไม่ใช่เกมเด็กเล่นนะ ตองถามกลับไป แก้วตายิ้มเล็กน้อย แน่นอนสิ ฉันไม่ได้มาเล่นๆนะ เธอตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด การดวลครั้งแรกระหว่างต๋องกับแก้วตา กลายเป็นที่จับตาของทุกคนในโรงเรียน เปียกกับจิ๋วยืนลุ้นจนตัวโก่ง เสียงเชียร์ดังอืออึ่งรอบสนาม ตองประเดิมยิงก่อน ลูกแก้วของเขาพุ่งตรงเข้าใส่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ทำเอาแก้วตาอ้าปากค้างเล็กน้อย แต่เธอก็ไม่ได้ย่อท้อ แก้วตาเล็งอยู่นานก่อนจะยิง ลูกแก้วของเธอพุ่งเฉียดเป้าไปนิดเดียว เสียงถอนหายใจดังเฮือกจากรอบวง ต่องหัวเราะเล็กน้อย บอกแล้วว่ามันยาก แต่แก้วตากลับไม่ยอมแพ้ เธอยังคงยิงต่อไป แม้จะพลาดบ้างถูกบ้าง แต่แววตาของเธอก็ยังคงมุ่งมั่น จนกระทั่งลูกแก้วเม็ดสุดท้ายของเธอถูกยิงออกไปอย่างแม่นยำ มันพุ่งตรงเข้าชนเป้าหมายเสียงดังเปาะ ทุกคนเงียบกริบ ตองเองก็ตาค้าง แก้วตาทำได้ เธอยิ้มกว้างอย่างดีใจ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว เธอพูดอย่างภาคภูมิใจ วันนั้นตองไม่ชนะ แต่เขาก็ไม่ได้แพ้ทั้งหมด เขาได้เรียนรู้ว่ายังมีคนที่เก่งกว่าเขา และไม่ใช่แค่เด็กผู้ชายเท่านั้นที่จะเล่นลูกแก้วได้เก่ง หลังจากวันนั้นมิตรภาพแปลกๆ ก็ก่อตัวขึ้นระหว่างตองกับแก้วตา พวกเขาไม่ได้เป็นคู่แข่งกันอีกต่อไป แต่กลายเป็นคู่หูในการเล่นลูกแก้ว พวกเขาจะใช้เวลาพักกลางวันไปกับการฝึกฝนเทคนิคใหม่ๆ แลกเปลี่ยนลูกแก้วที่ตัวเองสะสมมาด้วยความภาคภูมิใจ แก้วตามีลูกแก้วเม็ดโปรดของเธอ เป็นลูกแก้วสีน้ำเงินอมเขียวที่มีประกายวิบวับอยู่ข้างใน เธอเล่าให้ต่องฟังว่ามันเป็นลูกแก้วที่พ่อของเธอให้มาตั้งแต่เด็ก นี่แหละ ลูกแก้วนำโชคของฉัน เธอบอก ต่องเองก็มีลูกแก้วคู่ใจ เป็นลูกแก้วสีเหลืองใสๆ ที่เขาเรียกว่าเจ้าสายฟ้า เพราะมันเร็วและแรงทุกครั้งที่ยิงออกไป พวกเขาสอนเทคนิคกันและกัน หัวเราะกันเมื่อมีคนทำพลาด และให้กำลังใจกันเมื่อเจออุปสรรค เสียงหัวเราะของพวกเขาดังต้องไปทั่วสนาม จนคุณครูต้องคอยเดินมาเตือนเบาๆ ลดเสียงลงหน่อยจ้ะเด็กๆ ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้เป็นแค่การเล่นลูกแก้ว แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจผู้อื่น และยอมรับความแตกต่าง ความสุขมักจะมาพร้อมกับบททดสอบเสมอ ในวันที่มีการแข่งขันลูกแก้วประจำปีของโรงเรียน ตองกับแก้วตาเข้าร่วมด้วยความมั่นใจ พวกเขาฝึกฝนมาอย่างดีและเชื่อว่าต้องทำได้ดีแน่ๆ การแข่งขันดำเนินไปอย่างดุเดือด ตองโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยม เขายิงลูกแก้วเข้าเป้าอย่างต่อเนื่อง จนเกือบจะเข้ารอบสุดท้าย แต่แล้วในรอบรองชนะเลิศ ขณะที่ต่องกำลังจะยิงลูกแก้วเม็ดสำคัญ ลูกแก้วเจ้าสายฟ้าของเขา กลับพุ่งไปชนกับลูกแก้วของคู่แข่งอย่างแรง จนเกิดเสียงดัง เพล่ง ต่องมองดูผลงานของตัวเองด้วยความตกใจ ลูกแก้วเจ้าสายฟ้า แตกละเอียดอยู่บนพื้นดิน แตกเป็นเสี่ยงๆจนไม่เหลือเค้าเดิม มือของเขาชาไปหมด หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบสนาม เปียกกับจิวรีบวิ่งเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วง แก้วตามองต่องด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ต่องแพ้ เขาแพ้ในเกมที่เขารักที่สุด และลูกแก้วคู่ใจของเขาก็พังไม่เหลือชิ้นดี โลกทั้งใบของต่องดูเหมือนจะพังทลายลงในพริบตา หลังจากวันนั้นต่องก็เอาแต่เก็บตัวเงียบ เขาไม่ยอมออกมาเล่นลูกแก้วอีกเลย แม้เปียกกับจิ๋วจะพยายามชวนเท่าไหร่ เขาก็ยังคงปฏิเสธ แก้วตาเองก็เข้ามาปลอบใจ แต่ต่องก็ยังคงจมอยู่กับความเศร้า เขาโทษตัวเองที่ไม่ระวัง ไม่น่าปล่อยให้ลูกแก้วคู่ใจต้องแตกละเอียดแบบนั้น ทุกครั้งที่มองไปที่เศษลูกแก้วที่เหลืออยู่ ความผิดหวังก็ยิ่งกัดกินหัวใจ ต่องเริ่มคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับการเล่นลูกแก้วอีกต่อไปแล้ว เขารู้สึกว่าความสามารถของเขาหายไปพร้อมกับลูกแก้ว เจ้าสายฟ้า ที่แตกไป เขาเคยเป็นที่หนึ่ง แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีอะไรเหลืออยู่ให้เขาภูมิใจอีกต่อไป เสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในสนาม ก็เงียบหายไป แทนที่ด้วยความเงียบงันและความรู้สึกผิดในใจ ต้องเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าการเล่นลูกแก้วมีความหมายอะไรในเมื่อเขาสูญเสียทุกอย่างไปแล้ว ในวันหนึ่ง ขณะที่ตองนั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นมะม่วง แก้วตาก็เดินเข้ามาหา เธอไม่ได้พูดอะไรมาก แต่เธอนั่งลงข้างๆตอง แล้วยื่นมือออกไปวางลงบนมือของเขาที่กำแน่น เธอยื่นลูกแก้วสีน้ำเงินอมเขียวเม็ดโปรดของเธอให้ตอง นี่ฉันให้ แก้วตาพูดเสียงเบา ตองเงยหน้าขึ้นมองแก้วตาด้วยความประหลาดใจ แต่นี่มันลูกแก้วนำโชคของเธอนี่ ตองถาม แก้วตายิ้มเล็กน้อย ใช่ แต่มันจะดีกว่าถ้ามันได้อยู่กับคนที่คู่ควร เธอมองเข้าไปในตาของตอง ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมอ ตอง แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องหยุดเล่นไปตลอดชีวิตนี่นา เธอพูดต่อลูกแก้วมันไม่ได้เป็นแค่ของเล่น แต่มันคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกัน มันคือความทรงจำดีๆ ที่เรามีด้วยกันต่างหาก คำพูดของแก้วตาทำให้ตองคิดอะไรบางอย่าง ลูกแก้วเจ้าสายฟ้าอาจจะแตกไปแล้ว แต่ความทรงจำที่เขามีกับมันยังคงอยู่ และยังมีมิตรภาพที่เขาได้รับจากแก้วตา เปียด และจิ๋วที่ยังคงอยู่เคียงข้างเขา คำพูดของแก้วตาทำให้ต่องได้คิด เขาค่อยๆหยิบลูกแก้วสีน้ำเงินอมเขียวของแก้วตาขึ้นมาดูอย่างช้าๆ มันเป็นลูกแก้วที่สวยงามและเต็มไปด้วยความหมาย ต่องเงยหน้าขึ้นมองแก้วตาอีกครั้ง ขอบใจนะแก้วตา เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจที่สุด แก้วตายิ้มให้ ต่องลุกขึ้นยืนช้าๆ เขาเดินไปที่สนามประลองลูกแก้วอีกครั้ง แม้จะยังรู้สึกเจ็บปวดกับความทรงจำที่ผ่านมา แต่เขาก็รู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องก้าวต่อไป ต่องหยิบลูกแก้วธรรมดาดาเม็ดหนึ่งขึ้นมาจากพื้น เขาไม่ได้รู้สึกเสียใจอีกต่อไปแล้ว ว่ามันไม่ใช่เจ้าสาวฟ้า เพราะเขาเข้าใจแล้วว่าคุณค่าของลูกแก้วไม่ได้อยู่ที่ราคาหรือความหายาก แต่มันอยู่ที่เรื่องราวที่เราสร้างขึ้นกับมันต่างหาก ต้องเริ่มยิงลูกแก้วอีกครั้ง เขาอาจจะยังไม่เก่งเหมือนเดิม แต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่ ทุกครั้งที่ลูกแก้วกลิ้งไป เขาไม่ได้กำลังเล่นเพื่อชัยชนะอีกต่อไป แต่เขากำลังเล่นเพื่อเรียนรู้ เพื่อที่จะเติบโต และเพื่อที่จะมีความสุขกับการได้เล่นอีกครั้ง จากวันนั้นต่องก็กลับมาเล่นลูกแก้วอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้เล่นเพื่อเป็นที่หนึ่ง เขาเล่นเพื่อความสนุก เพื่อมิตรภาพ และเพื่อที่จะสร้างความทรงจำใหม่ๆ กับเพื่อนๆ เขายอมรับความจริงที่ว่า เจ้าสายฟ้าไม่มีทางกลับมาได้อีกแล้ว แต่เขาก็ได้เรียนรู้ที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวดนั้นไป เขายอมรับว่าบางครั้ง ชีวิตก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง และบางสิ่งบางอย่างที่เรายึดติดอาจจะต้องจากไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือการที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เรามี และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้น เอียกกับเจียว ดีใจมากที่เห็นตงกลับมาเป็นเหมือนเดิม แก้วตาก็ยังคงเป็นคู่หูคนสำคัญของเขา พวกเขาทั้งสี่คนกลับมารวมตัวกันใต้ต้นมะม่วงอีกครั้ง เสียงหัวเราะและเสียงลูกแก้วกระทบกันดังก้องไปทั่วสนาม ความทรงจำที่เจ็บปวดถูกแทนที่ด้วยความสุขและความเข้าใจ ต่งได้เรียนรู้ว่าความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนใหม่ๆ ที่มีค่าเสมอ การเติบโตคือการยอมรับความจริง และการได้เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ และนี่แหละครับคือเรื่องราวของต๋องกับตลับลูกแก้วสะท้อนใจ ที่ผมอยากจะนำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟัง เรื่องราวที่ไม่ได้เป็นแค่เกมของเด็กๆ แต่มันคือบทเรียนชีวิตที่สอนให้เราเข้าใจถึงการยอมรับความจริง การปล่อยวาง และการก้าวข้ามผ่านความผิดหวัง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน หรือกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ ขอให้จำไว้ว่าทุกๆ ความพ่ายแพ้ ทุกๆ ความผิดหวังมันคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโต เราอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป แต่มันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่าไม่แพ้กัน และที่สำคัญที่สุด คือมิตรภาพและความรักที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ ลูกแก้ว เม็ดโปรดของคุณอาจจะแตกต่างจากของผม แต่ผมเชื่อว่าทุกคนล้วนมีตลับลูกแก้ว สะท้อนใจเป็นของตัวเองที่รอให้ ให้คุณเปิดมันออกมาและแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ครับ หวังว่าเรื่องราวของต๋องจะทำให้หลายๆ คนได้ย้อนคิดถึงวันวาน และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับ และถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Memory Class ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวความทรงจำดีๆ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณได้รับชมกันอีกเพียบ แล้วเจอกันนะครับขไม่ในคลาสหน้าครับ สวัสดีครับ